สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยว
ยี่งอกันครับ จะน่าติดตามชมแค่ไหนนะครับ ตามมากันเลยครับ
ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเรามาถึงแล้วค่ะที่อำเภอยี่งอค่ะพี่เพียว
ครับผมตอนนี้คุณผู้ชมครับเราอยู่กันที่ปางช้างทราบว่าเพิ่งเปิดมาต้นปีนี้เองนะครับกับปางช้างคลองบาตูนะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับผู้นำชุมชนนะครับ
ค่ะ
ท่านกำนันขวัญใจนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะดิฉันนางสาวขวัญใจบุญมาเลิศค่ะกำนันตำบลลบอุซาค่ะอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสค่ะก็เป็นคนดูแลปางช้างคลองบาตูค่ะ
ครับผมวันนี้จะรบกวนท่านกำนันพาทัวร์ปางช้างหน่อยนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปตามชมกันได้เลยครับ ท่านกำนันครับเดี๋ยวจุดแรกเราจะไปชมตรงไหนกันก่อนครับ
ไป ค่ะ ก็ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เมื่อก่อนคลองมันจะเป็นคลองเล็กๆเป็นสายน้ำของหมู่บ้าน
ครับ
แล้วก็พอมาตอนหลังเนี่ยกำนันกับนายกได้ปรึกษากันว่าเรามีคลองแล้วเราน่าจะพัฒนาให้มันดูดีพอมันดูดีแล้วเอ้ยมันน่าจะเป็นอย่างอื่นได้อีก
อืม อ่า
ก็เลยเราก็มาต่อยอด
ครับ
พัฒนาคลองให้มันสวยงามเราก็จะมีที่ออกกำลังกายมีสนามเด็กเล่นตอนนี้เรามีเรือเป็ดด้วยมีถีบเป็ดมีพายเรือ
อ่า เมื่อกี้เดินมาพี่สังเกตเห็นเหมือนคาเฟ่เหมือนร้านกาแฟใช่ไหมครับตรงนี้
ค่ะ ใช่ใช่มีเราจะมีคลองบาตูอันนี้เป็นของหมู่บ้านค่ะ
ตอนนี้เหมือนดูเหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนเป็นจุดเช็คอินได้เลย
ค่ะ ใช่ ใช่ได้เลยค่ะ
มาถึงแล้วนะคะไฮไลท์ของเราค่ะกำนันวัน
ค่
ครับผ
นี้
ะนี่คือไฮไลท์ของที่นี่ค่ะเรามีช้างให้ขี่ชมคลองบาตูด้วยค่ะอันนี้คือไฮไลท์สำคัญ
ม โอ้โห ครับ อยากให้ท่านกำนันพูดถึงที่มาที่ไปของการนำช้างมาหน่อยครับผม
เริ่มแรกเลยเนี่ยท่านนายกท่านรู้จักกับโตวะเนาะเจ้าของช้างท่านโตวะเคยเอาช้างมาเดินในมาเหมือนกับว่ามาร่วมงาน
ครับ
ในพื้นที่
ครับ
แล้วก็นายกก็เลยมีการพูดคุยแต่ตอนนั้นยังไม่ได้คุยว่าจะเอาช้างมาอยู่แต่ก็คือได้รู้จักแล้ว ว่าท่านมีช้างเยอะ
ครับ
พอถึงจุดหนึ่งที่เรามาเปิดคลองบาตูปุ๊บเราก็นึกถึงท่านขึ้นมาว่าถ้าเราจะแนะนำแหล่งท่องเที่ยวเราก็จะเพิ่มให้มันน่าสนใจเราก็น่าจะมีอะไรดึงดูดอีกหนึ่งอย่างนายกก็เลยไปคุยกับท่านโตวะขอท่านโตวะให้มาสนับสนุนเรื่องนี้
สวัสดีครับผมนายจิรเดชสามาเละนะครับเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลูโบะภาษาอำเภอยี่งอนราธิวาสที่นี่คลองบาตูซึ่งเป็นคลองเล็กๆพื้นเพนั้นเป็นคลองที่เราสร้างมาโดยใช้งบประมาณของภาครัฐนะครับในการสนับสนุนในการพัฒนาในส่วนคลองบาตูนั้นเป็นเป้าหมายที่เช็คอินของตำบลเรานะครับซึ่งเป็นตำบลเล็กๆก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับช่วยกันสนับสนุนชุมชนของตำบลลูโบะภาษานะครับเพื่อให้เกิดอย่างน้อยก็เกิดรายได้นะครับสร้างอาชีพสร้างงานให้กับพี่น้องก็อยากให้พี่น้องนะครับที่อยู่ข้างเคียงหรือจังหวัดอื่นๆที่สนใจจะมาเที่ยวนะครับของที่นี่ยินดีต้อนรับและก็อยากให้มาพวกเราเนี่ยมาช่วยกันสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องชุมชนครับส่วนของ สถานที่นะครับเรามีในโบชัวนะครับเรามีทั้งเพจมีทั้งเพจอบต.และก็เพจของคลองบาตูเป็นที่นี่คลองบาตูเลยครับเพจที่นี่คลองบาตูเลยแล้วก็มีเพจของอบต.หรือบุบซาแล้วก็เพจของกำนันก็มีเพจนะครับทุกช่องทางในเรื่องของสื่อเนี่ยเราเปิดโอกาสให้เขาศึกษาดูแล้วก็มีทั้งเส้นทางนะครับในการนำ ตาม QR code ที่เราลงไปแล้วนะครับ